น้องเบนครับรถเต็นท์กับรถบ้านนี่ต่างกันยังไงเหรอครับ
รถเต็นท์กับรถบ้านใช่ไหมคะ รถบ้านนะคะก็คือเจ้าของขายเองราคาก็จะถูกกว่า แต่เราก็ต้องดูรถเองทั้งหมดค่ะ ส่วนรถเต็นท์นะคะก็คือทางเต็นท์เนี่ยเขาจะดูแลแล้วก็เช็คระบบเนี่ยให้เราทั้งหมดเลย มีการจัดหาไฟแนนซ์ให้พร้อมด้วย ราคาก็จะอาจจะบวกเพิ่มมานิดหน่อยค่ะ
รถไมล์น้อยแปลว่ารถดีใช่หรือเปล่าครับ
ไม่เสมอไปค่ะ รถไมล์น้อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเนี่ยจอดทิ้งไว้นานไม่ได้มีการดูแลค่ะ อาจจะแบบทำให้อะไหล่เนี่ยเสื่อมสภาพไปได้ ซื้อไปอาจจะไม่คุ้มค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมานั่งดูแลตัวเครื่องใหม่อีก ทางที่ดีนะคะ ควรจะเช็คเลขไมล์แล้วก็ประวัติการดูแลควบคู่กันไปด้วยนะคะ
น้องเบนครับรถอีโก้คาร์คืออะไรเหรอครับ
อีโก้คาร์ก็คือรถเล็กที่ประหยัดน้ำมันค่ะ เช่น นิสสันมาร์ช นิสสันอเมร่า โตโยต้ายาริส ซึ่งบางคันนะคะ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยทำได้ถึงเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ
รถยี่ห้อไหนหาอะไหล่ง่ายและราคาถูกเหรอครับ
ส่วนตัวเบนนะคะ เบนแนะนำว่าเป็น Honda Toyota Nissan ค่ะ ซึ่งที่รุ่นพวกนี้นะคะก็จะหาง่าย อะไหล่หาง่ายราคาถูก แล้วก็ซ่อมไม่จุกจิกด้วยค่ะ รุ่นยอดฮิตเลยเนี่ยก็จะเป็น City Vios Jazz Yaris ค่ะ ก็คือหาอะไหล่ได้ง่าย ซ่อมได้ทุกอู่ แนะนำเลยค่ะ